ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงนะคะภูเก็ตค่ะอยู่ชื่อร้านฮวากู๋ใช่ไหมคะ
อ่าวากูครับร้านอาหารวากู
ค่ะตอนนี้เราอยู่แถวบริเวณถนนอะไรคะเชฟ
เอ่อตรงนี้มันเป็นเอ่อเป็นซอยของหลวงปู่วัดหลวงปู่สุภาครับ
หลวงปู่สุธา
ครับผม
อยู่ใกล้กับแหลมพรหมเทพใช่ไหมคะไม่ใกล้
ไม่ฮะอยู่ใกล้วัดฉลองครับ
วัดฉลองอยู่ใกล้วัดฉลองไม่ไม่หาไม่ยากนะตาม Google ก็จะยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเรา
วัดนะ ใกล้วัดฉลองครับ ครับผม
เรามาอีกถนนนึงก็จะง่ายกว่านี้นะคะ
มันมีเจ้าฟ้านอกกับเจ้าฟ้าในครับ
อ๋อเจ้าฟ้านอกเจ้าฟ้าในค่ะตอนนี้วันนี้เมนูนี้เชฟจะทำอะไรอยู่คะ
ครับผม วันนี้ก็จะแล่เป็ดปักกิ่งฮะเป็ดปักกิ่งของเรามีสองสไตล์
ค่ะ
หนึ่งเราจะทานทั้งหนัง
ค่ะ
สองเราจะเนื้อกับหนังในตัวเดียวกันเราจะแยกสองจานก็ได้ทั้งเนื้อทั้งหนัง ครับ
ค่ะอ๋อเราเราเอาตามที่เชฟจะทำตรงนี้แล้วกันเนาะ
อ๋อได้ครับผม
เป็นเป็ดปักกิ่งทานหนัง
ครับตอนนี้เราก็จะแล่หนัง
ว้าวดูกรอบมากเลยนะคะ
ครับผม
ก็คือจะทำแบบใหม่ๆสดๆไม่ทำค้างไว้นะคะ
ไม่ฮะคือก็ลูกค้าสั่งแล้วเราก็จะย่างให้เลยครับ
อืม ใช้เวลาย่างนี้ประมาณกี่นาทีอะคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นปกติเราจะขายเนี่ยก็ใช้ไม่เกินก็สิบนาทีถึงสิบห้านาทีครับ
ค่ะเราก็ควรจะน่าจะสั่งไว้ก่อนนิดนึงเนาะ
ใช่ครับส่วนมากมาที่นี่ลูกค้าจะโทรสั่งจองก่อนครับ
โทรสั่งจองไว้ก่อนนะคะ
ครับ ตอนนี้ติดคิวหลายๆคิวอะครับ
ค่ะ อืมแล้วส่วนที่ของที่เราจะทานด้วยกันก็จะมี
ก็จะมีพวกแป้งเป็ดอะครับ
แป้งเป็ดนะคะแป้งนี่โอ้ร้อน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 เลยค่ะ แป้งแล้วก็จะมีแตงกวาเอ้ยไม่แตงกวามัดกับ หอมต้นหอมแล้วก็พริกเรียบร้อยแล้วแล้วนี่ก็น้ำจิ้มนะคะแล้วก็น้ำซอสตรงนี้เครื่องปรุง ส่วนตัวนี้จะเป็น ราดหน้า
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้ากุ้งครับ
ราดหน้ากุ้งนะคะ อันนี้ภูมิใจเสนอมากเลยเมื่อกี้เชื่อน้องเขา อบบ๊วยน้ำบ๊วยน้ำบ๊วยอะไรสักอย่างน้ำบ๊วยอะไรนะ เออน้ำบ๊วยอะไรวะ นี่นี่เมนูชื่ออะไรนะคะ อ่าบ๊วย
มะนาวค่ะ
<laughs> อร่อยจริงจังสดชื่นแก้เจ็บคอได้ดีมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อเราจะไปทำอะไรคะเชฟ
ทอดกระเทียมครับ
ทอดกระเทียมนะคะแต่เมื่อกี้บอกเชฟว่าขอใส่พริกลงไปนิดนึง
ครับผม ได้ครับ
แล้วก็กระดูกเราจะไปต้มน้ำแกงผักกาดดองค่ะเกี๊ยมฉ่ายนะคะ
ต้มผักกระดองครับ ครับผม
โอเคนี่โอ้เชฟ แป๊บเดียวเราเผลอแป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
มีชิ้นโตใช่ไหมครับมีชิ้นโต ว้าวสีความมันน่ากินมากเลยครับ
ว้าว อ่าเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันนะรอแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เรา รอเชฟหั่นมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาลองชิมเนาะเดี๋ยวแนะนำนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราต้อง
อันนี้เป็นแป้งห่อเป็ดของเราค่ะ จะมีแผ่นรองนึ่งไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้เป็นแผ่นรองนึ่งค่ะ จะรองให้แผ่นต่อแผ่นค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งมันติดกันใช่
โอ้ พี่ก็เกือบกินไปแล้วเชียว
อันนี้แป้งเราทำเองนะคะทำเองทุกขั้นตอน
พี่ก็ว่าทำไม อันนี้ทำไมมันแข็งแท้ไม่ใช่
ถ้าทานไปก็จะเหนียวเหนียวนิดนึง <laughs> ไม่ตายจ้ะ
ไม่ตายใช่ไหมจ๊ะ โอเค เราก็เลือกชิ้นที่อู้ดูก็กรอบทุกชิ้นเลยนะคะ
เป็ดค่ะกรอบกรอบ
อืม
เราใช้กรรมวิธีแบบโบราณนะคะ
อืม
ไม่ได้ใส่สารเร่งใดๆทั้งสิ้น
โอเค แล้วเราก็ใส่อันนี้เนาะผักนะผักผักมันมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ผักจะมีเอ่อต้นหอมค่ะ แล้วก็มีแตงกวา
ค่ะ ว้าว แล้วเรา
แล้วก็ให้คุณพี่ได้เลือกน้ำจิ้มค่ะ นี่เป็นน้ำจิ้มเป็ดของเราสูตรของร้านวากุนะคะ
อืม นิดนึง
ค่ะถ้าอยากถ้าทานเผ็ดนิดนึงก็จะมีมัสตาร์ด
โอเค พี่ไม่ทานเผ็ดนะคะ แล้วเราก็รวบใส่ปากเลยใช่ไหมตัวเอง
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะมีผักดองเสิร์ฟมาพร้อมด้วยเพื่อให้คุณพี่ทาน
โอ้
นี่เราดองเองเหมือนกันนะคะ
อืม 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 อยากให้ได้ยินเสียง อย่าคืนน้ำลายค่ะ อย่าคืนน้ำลายกัน
อยากติดอยากติดลำโพงไว้นิดนึง
อืม มันกรอบมาก อืม อร่อยจริง อร่อยจริงค่ะ อืม อืม จริงจัง จะบอกว่าทั้งหมดที่สั่งมาเนี่ยสองคน
สำหรับสองท่าน
<laughs>
ทานหมดไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
สองคน